ถ้าเราหวังความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม เราก็ต้องรู้ธรรมในหมวดคารวะหก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ค่ะ คารวะหกมีอะไรบ้าง หนึ่ง การเคารพในพระพุทธเจ้า เราจะต้องมีจิตที่เคารพยำเกรงในพระพุทธเจ้า ยิ่งกว่าชีวิตอยู่เสมอนะคะ สอง เคารพยำเกรงในพระธรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสธรรมข้อไหน เราก็ต้องทำตามธรรมข้อนั้น เช่น พระพุทธองค์ทรงตรัสให้เรามีจิตที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ว่าง่ายเราก็ต้องทำตาม ไม่ว่าเราจะทำอะไร จะคิดอะไร จะพูดอะไร เราก็ต้องใคร่ครวญและตรวจสอบก่อนว่า สิ่งนี้พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ไหม จึงจะชื่อว่าเราเคารพในพระธรรมค่ะ สาม การเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นผู้ที่มีคุณที่สืบทอดรักษาพระศาสนา เราก็ต้องให้ความเคารพยำเกรง และก็ไม่ลบหลู่คุณของพระสงฆ์ ไม่ก้าวล่วงคุณของพระสงฆ์ค่ะ สี่ การเคารพยำเกรงในการศึกษา การเคารพยำเกรงในการศึกษา เช่นเราเรียนครูวิปัสสนาสมาธิ ขณะที่เรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียน ตั้งใจใส่ใจฟังครูผู้สอนว่าพูดอะไร เมื่อตั้งใจฟังเราก็จะน้อมทำตามสิ่งที่คุณครูบอกได้ จึงจะชื่อว่าเราเคารพในการศึกษาค่ะ ห้า เคารพในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือสติ เราจะต้องมีสตินึกถึงกายอยู่เสมอ เป็นผู้ที่ไม่เผลอเรอขาดสติค่ะ หก การเคารพยำเกรงในการมีปฏิสันถาร ปฏิสันถารก็คือการต้อนรับ การตอบกลับ การชี้แจง แต่ก็ต้องทำให้เหมาะสมกับบทบาทและหน้าที่ของตัวเราเองด้วยนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ที่มีคารวะหกนะคะ ก็จะทำให้เราถึงแต่ความเจริญอย่างเดียว เป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วยจรณะสัมปันโน เป็นผู้ที่มีจิตอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่แข็งกระด้าง ไม่ลบหลู่คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นผู้ที่ไม่ถือตัวตน ไม่มีมานะทิฏฐิกล้าค่ะ และก็ยังจะทำให้มีธรรมอื่นๆ ปรากฏขึ้นในจิตอีกมากมายค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราจะเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าตัวจริง เราก็จะต้องทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าในหมวดคารวะหกค่ะ สาธุค่ะ